เป่ากับพี่หนูดีกว่าชกชกชก
วงศพัฒน์เกียรติศิรินะครับ ชื่อเล่นชื่อเรียวครับ ก็แข่งอยู่ในรุ่น Thailand Super Series รุ่น Super Eco ครับ รถเบอร์ 33 ครับ
เบอร์ 33 อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ครับ ปีนี้อายุ 16 ครับ
ปีนี้อายุ 16 ก่อนที่น้องเรียวจะทำการแข่งขัน
ใช่ครับ
เรามีการเตรียมตัวยังไงก่อนลงสนามบ้างคะ
ก็ด้วยความที่ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยีนะครับ เราก็ซ้อมในซิม แล้วก็ดูวิดีโอผ่านๆมากับ นักแข่งหลาย ๆ คนที่เคยวิ่งสนามนี้มาบ่อยแล้ว ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 ที่เราแข่งบางแสนเหมือนกันก็แล้วก็ค่อยๆเก็บข้อมูลมาทำรถมาพัฒนานักขับไปเรื่อยๆครับ
เรียวบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 แสดงว่าเรียวแข่งสนามบางแสนสตรีทเซอร์กิตตั้งแต่อายุ 15 เหรอ
ใช่ครับ แข่งรถยนต์ตั้งแต่อายุ 15 ครับ
สุดยอดมาก ปีที่ 2 แล้วกับสนามบางแสนสตรีทเซอร์กิตแห่งนี้ น้องเรียวรู้สึกว่ามีความยากง่ายยังไงบ้างกับสนามนี้
ครับด้วยความที่เป็น street circuit นะครับ มันก็ค่อนข้างยากครับ แล้วก็มันต้องใช้ประสบการณ์ค่อนข้างมาก ก็ถ้ามีรถชน ถ้ามีน้ำมันเครื่องหกปุ๊บโค้งนั้นก็จะลื่นทันทีเลย ซึ่งเราจะไม่รู้จนกว่าที่เราจะผ่าน ใช่ แล้วก็ทุกปีสนามองศาโค้งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็
โอ้
ถ้าพลาดเนี่ย มันไม่มี run off area เหมือนที่สนามช้างหรือพีระหรือว่าสนามอื่นๆในประเทศไทยนะครับก็
โอ้
ถ้าหลุดแล้วพลาดก็คือเฉี่ยวกำแพงตลอด
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายค่ะ อยากให้น้องเรียวฝากอะไรกับหลาย ๆ คนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามน้องเรียวอยู่ค่ะ
ครับ ก็ฝากติดตามแบรนด์ Idemitsu นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรถเบอร์ 33 นะครับ
ค่ะ
ค่าลาย Idemitsu ขาวแดงครับ ก็อยู่ในรุ่น Super Eco นะครับ ฝากติดตามกันด้วยครับ
สุดยอดเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย